โตโยต้า กาซู เรซซิ่ง ไทยแลนด์พร้อมมอบรอยยิ้มและความสุขแก่พี่น้องชาวไทย เปิดตัวนักแข่งใหม่ป๊ายปายโอริโอ ร่วมกับมิย่าทองเจือ ปังปอนอัครวุฒิส่งความสนุก 5 สนามทั่วประเทศ มิสเตอร์โนริอากิ ยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด พร้อมด้วยนายสนธยาคุณปลื้ม นายกสมาคมราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สมาคมกีฬา และนายสุภกรรัตนวราหะ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด แถลงข่าวกิจกรรมโตโยต้ากาซูเรซซิ่งไทยแลนด์ 2024 ชูคอนเซปต์ Make Ever Better Car From Circuit to the Road พร้อมแล้วที่จะส่งความสนุก สร้างความสุขและรอยยิ้ม ผ่านการแข่งรถยนต์ One Make Race และกิจกรรมความบันเทิงแบบครบครัน โดยมีแขกผู้มีเกียรตินักแข่งโตโยต้าเรซซิ่งสตาร์ทีมนำโดยปังปอนอัครวุฒิ มิย่าทองเจือ และป๊ายปายโอริโอ อินฟลูเอนเซอร์คนดังที่เป็นนักแข่งทีมดาราคนล่าสุด พร้อมนักแข่ง One Make Race ร่วมงานณโตโยต้า Alive Space ถนนบางนาตราดกม.ที่ 3 กรุงเทพค่ะ โตโยต้ากาซูเรซซิ่งไทยแลนด์ 2024 การแข่งขันรถยนต์ทางเรียบรูปแบบ One Make Race สุดยิ่งใหญ่ สัมผัสความเร็วแรงของยนตกรรม ที่ต่อยอดพัฒนาจากสนามแข่งสู่ท้องถนน ตอกย้ำวิสัยทัศน์โตโยต้ามัลติพาธเวย์ด้วยการส่งเสริมให้ใช้พลังงานทางเลือกหลากหลาย สู่ความเป็นกลางคาร์บอน รวมถึงส่งเสริมความเป็นกลางทางคาร์บอนผ่านกีฬามอเตอร์สปอร์ต โดยในปีนี้มีรถแข่งที่ใช้พลังงานทางเลือก e-Fuel ร่วมแข่งขัน 2 คันคือ Yaris ATIV e-Fuel ขับโดยมิย่าทองเจือ และ Yaris e-Fuel ที่ขับโดยนักแข่งสตาร์ทีมคนล่าสุดป๊ายปายโอริโอ และร่วมมือกับโตโยต้ามอเตอร์เอเชียในการศึกษาและเก็บข้อมูลรถจากทุกสนามแข่งขัน เพื่อนำมาพัฒนายนตกรรมที่ดีขึ้น พร้อมขับเคลื่อนสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนสำหรับกิจกรรมโตโยต้ากาซูเรซซิ่งไทยแลนด์ 2024 มาในรูปแบบ festival ที่จะถูกใจคนชอบกีฬาความเร็วและรถยนต์ ให้สนุกตื่นตาไปกับการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ รูปแบบ One Make Race ถึง 4 รุ่น เริ่มที่รุ่น Yaris ATIV Lady One Make Race สำหรับนักแข่งสาวๆ มือสมัครเล่น Yaris One Make Race Hilux Revo One Make Race ศึกของกระบะพันแกง และ Corolla Altis GR Sport One Make Race โดยแชมป์ประจำปีรุ่นนี้ รับสิทธิ์ร่วมทีมแข่ง โตโยต้ากาซูเรซซิ่งไทยแลนด์ค่ะ
ครับผมก็วันนี้ก็เป็นวันเปิดตัวครับผมซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่ผมมีโอกาสได้ขยับรุ่นขึ้นไปแข่งขันในรุ่น Corolla Altis One Make Race
อ่า อ๋อค่ะหนูก็ลงรุ่นเดิมค่ะ Yaris ATIV Lady แต่ว่าปีนี้หนูใช้เป็นน้ำมัน e-fuel ค่ะ ใช่
อย่างวันนี้แถลงเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็คือเหมือน
วันนี้จริงๆก็เปิดตัวครับ
ค่ะ
กับ star team ทั้ง3คนก็จะมีน้องใหม่มาก็คือป๊ายปาย
เป็นไงบ้างคุณน้องใหม่มาเราต้องมีรับน้องไงบ้างรุ่นพี่รุ่นรองพี่
รุ่นน้องพี่
ต้องแนะนำน้องไม่ได้รับน้องนะ
ยังไงบ้างรุ่นพี่แนะนำน้องยังไงบ้างเขามาอยู่ใน
ใช่
คือจริงๆก็ได้พูดคุยเบื้องต้นครับ
ทีม
ครับ
ว่าเคยขับมาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับส่ว่นที่เหลือผมคิดว่าน่าจะไป
ใช
บอกทักษะเพิ่มเติมกันตอนซ้อมมากกว่า
แล้วอย่างมิย่ามีแนะนำอะไร รุ่นน้องเรา
ค่ะก็จริงๆหนูบอกพี่ไปไว้ว่าแบบหนูว่าลงสนามครั้งแรกหนูตื่นเต้นมากเลยก็เลยบอกให้พี่เขาแบบลองเตรียมใจไว้เพราะว่าตอนที่แบบไฟแดงดับหนูแบบตื่นเต้นมากเลยค่ะก็เลยให้พี่เขาแบบ
อันนี้เราต้องอยู่ในนี้ป่ะ
prepare ไว้ค่ะ
ใช่
พอรุ่นพี่แนะนำสองคนเรามีกำลังใจไหมหรือว่าเรา
ตอนนี้กำลังท้อแล้ว
อ๋อ cancel เลยเหรอ
ต้องยังครับแต่ต้องลองดูก่อนเพราะเราแข่งในรุ่นของ Toyota One Make Race ก็คือแบบ เปิดประสบการณ์ใหม่ด้วยเปิดประสบการณ์ใหม่ของปายนี่แหละไม่เคยลงแข่งในสนามจริงหรือว่าไม่เคยมีประสบการณ์อะไรแต่ดีที่มีรุ่นพี่ทั้งสองท่านจะช่วยฝึกซ้อมเรา
ถ้ามาถึงอยากแบบพลิกมาเป็นนักแข่งรถนะคะ
ก็ คือมันเป็นความใฝ่ฝันอีกหนึ่งอย่างของปายด้วยที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเราอยากจะร่วมเข้าแข่งขันรถเพราะว่าโดยตัวปายชอบรถอยู่แล้วไม่ว่าจะขับขึ้นเขาหรือขับลงน้ำลุยน้ำก็ อีกหนึ่งความฝันก็น่าจะขับในสนามแข่ง
อย่างหลังจากนี้ไปแต่ละคนจะต้องไปแข่งรุ่นไหนอะไรยังไงบ้าง เริ่มไปก่อน
ของปายก็จะแข่งในรุ่นของ Toyota Yaris One Make Race ครับ
มันเป็นยังไงบ้างรุ่นนี้ของเรา
มันก็เป็นรุ่นที่ใช้ e-fuel แบบกับคันของมิย่าเลยครับ ปายก็เป็น รถที่เป็นเกียร์ธรรมดา
เกียร์กระปุก
ใช่ โอเกียร์กระปุกใช่
รู้เลยอ่ะ รู้เลยอายุ
ตามอายุเนาะ
แล้วเข้าเกียร์เป็นด้วยอ่ะ
โยกยังไง
จับถนัดเลย
เออ
เดี๋ยวโยกฝั่งนี้ให้
โยก
เตรียมตัวไงบ้าง
อันดับแรก มี
เดี๋ยวไม่ถาม
อันดับแรกต้องฟิตร่างกายก่อนโดยการออกกำลังกายบ่อยๆแล้วก็ฝึกซ้อมไม่ว่าจะเป็นฝึกซ้อมโดยการขับโกคาร์ทก่อนค่อยไปลงสนามจริงใช่ครับแล้วก็เทคนิคต่างๆ
อะไรอย่างมียากรุ่นไหนที่
ค่ะก็รุ่น Yaris ATIV Lady ค่ะ
เป็นยังไงบ้างมันยังมีตื่นเต้นไหมหรือว่ามันได้แล้วหลังจากที่เราไปซ้อมที่เกาหลีมาแล้ว
ค่ะก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าปีนี้ก็จะพยายามให้ขึ้นโพเดียมเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราไปฟังแชมป์อ่ะแชมป์
ครับผมปีนี้ก็
แชมป์มายังไง
มีโอกาสได้ขยับขึ้นมารุ่นใหญ่ครับผมก็คือรุ่น Corolla Altis One Make Race ครับผมก็ความท้าทายเยอะขึ้นมากครับ แล้วก็แต่ละคนนี่ก็หินหินทั้งนั้น เพราะฉะนั้นปีนี้เราก็คงจะต้องตั้งใจให้มากกว่าเดิม
หวังแชมป์ไหมคะปีนี้
หวังทุกปีครับ ไม่ต้องห่วงครับ ความมุ่งมั่นของผมไม่เคยถอยลงครับ
ฝากแฟนๆให้เชียร์หน่อยละกัน
ครับผมก็ฝากเชียร์พวกเราทั้ง 3 คนด้วยนะครับ มีการแข่งขันทั้งหมด 5 สนามครับ ตั้งแต่บางแสนภูเก็ต เชียงใหม่ บุรีรัมย์ครับ
เออเลย
ยังไงฝากเชียร์พวกเราด้วยนะครับ ทั้ง 3 คนนำสตาร์ทีมครับ เจอกันครับ
เจอกันค่ะ
ครับ